ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันอีกแล้ว ไม่รู้จะบอกทำไมนะ มาวันนี้เราจะมาเล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จริงๆ คิวนี้มันต้องเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ผมอัดผิด มันก็เลยกลายเป็นเปลี่ยนผลทุก ห้าสิบ เวลนะ ซึ่งเสียงผมก็จะดูเหนื่อยๆหน่อย เพราะเพิ่งวิ่งขึ้นบันไดมา มา เริ่มมาผมก็กินผลระเบิดไปเลย กินไปแล้วไงต่อ ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็แค่ไปฟาร์ม <laughs> หลังจากนั้นผมก็วิ่งไปฟาร์ม ก็พอวิ่งวีสามมันก็ดีอย่างนี้แหละ แต่มันว่ายน้ำ อุ๊ย ลุง ฮัลโหล นายเจอฉันแล้วเหรอ เออ มันบอกว่าพลังฮาคิเกาะของเรายังไม่แข็งแกร่งพอ อืม แล้วก็ช่างมันละกัน ได้เวลาขี่ อุ้ย ผิดคน <laughs> ได้เวลาขี่เรือที่ drop จากโดฟามิงโก ไปเกาะหิมะ ก็คือเกาะต่อไปเป็นที่เรียบร้อย หรือยัง <laughs> เป็นที่เรียบร้อยมาจากไหนเนี่ย มาถึงแล้ว หลังจากที่เรามาถึงนะ เราก็ต้องขึ้นไปบนหิมะที่ภูเขาหิมะ ฮะ ภูเขาหิมะ ก็มัน Snow Mountain เออ เออ มันต้องภูเขาที่มีหิมะ ประมาณนั้นแหละ พอขึ้นมาถึงแล้วก็จะมีคนเล่า quest อยู่ตรงนั้น ตรง ตรงนี้แหละ นี่ มันก็จะบอกให้เราไปตี Snow Trooper โอเค รับมา skill แรกของผลระเบิดเป็นการชาร์จไปเวลาชาร์จเต็มก็มันก็จะแรงขึ้นกับชาร์จไม่เต็ม ก็คือยิ่งชาร์จยิ่งแรงนั่นแหละ ก็แต่มันจะมีชาร์จเต็มด้วยนะ ไม่ใช่ชาร์จแบบ infinite เหมือนแบบแรงมากเลย ขออีกรอบพอเลยอุ้ยเกือบโดน ตูม จริงๆไอ้ลูกกลมๆเวลาชาร์จมันต้องขยับด้วยนะ แต่ว่ามันติด bug ตูม ตัวหนึ่งยากมาก มาปลดล็อก skill สองแล้ว skill สองก็โอ้ยเจ็บเจ็บ skill สองก็เป็นการ จะรีวิว skill สองก็เป็นการปล่อยระเบิดไปที่พื้นทำให้ตัวเรากระเด้งนะ แล้วก็ทำ damage ด้วย มันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ไม่เท่เท่า skill แรก skill สามชื่อว่า Bomb Grab จับระเบิด ก็เป็นการพุ่งเข้าไปจับมอนแล้วก็ระเบิดทำให้มอนปลิวไปข้างหลัง knockback อะเอาง่ายๆย่าฮ่า easy ขออีกรอบจับตูม ก็เท่อยู่นะ ระเบิดปัง แล้วก็เออ เอ้า โดนได้ไงเนี่ย ต่อไป skill ที่สามมีชื่อว่า landmine ก็คือวางระเบิดไปที่พื้น เป็นการชาร์จ ยิ่งชาร์จก็ยิ่งระเบิดแรง แล้วก็ยิ่งวงกว้างขึ้น แล้วเวลามอนมาเหยียบ หรือว่าคนก็ได้นะ ไม่ต้องมอน มันก็จะระเบิด เข้าใจง่ายดีนะ ระเบิด ตุ่มตาม ตุ่มตาม โอ้ย เกือบโดนอีกแล้ว easy ไปอีกตัว ผมบอกเลยนะผลนี้มันแบบ damage จัดจัด ไม่โดน damage แบบโคตรแรง แล้วก็ขอเตือนไว้หน่อยว่าไอ้ skill ที่สามเนี่ย ที่มันวางระเบิดที่พื้นน่ะ อย่าใช้ตอนมอนตีเราอยู่นะ ไม่งั้นจะตายแบบผมเมื่อกี้ ต่อไปก็เราก็ปลดล็อก skill สุดท้ายแล้ว มีชื่อว่า Self Destruction เป็นการระเบิดตัวเอง เป็นการชาร์จ แล้วมันจะลดเลือดเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ระเบิดออกมา ซึ่งวงกว้างมาก กว้างจริงๆอะทุกคน ขออีกรอบ มา ขออีกรอบ ขออีกรอบ ฮึบ ชาร์จไป หืม ลดเลือดเต็มๆ ตูม ประมาณนี้นะ แล้วก็บอกเลยนะว่าโคตรแรง one shot มอนด้วย แล้วต่อไปนี้ทุกคนจะได้รับชมและฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ผลระเบิด skill สุดท้ายแบบรัวๆ เอาเหลือเวลหนึ่งเหรอ เอาใหม่ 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 ตอนนี้เราก็ปลดล็อก quest ต่อไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือ Winter Warrior นักรบแห่งฤดูหนาว ชื่อแปลกๆ แล้วได้เวลาแล้วล่ะ ระเบิด ตูม อ่า ได้แค่สองตัว แล้วก็เราก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันแบบระเบิดทีนึงมันได้หลายตัวกว่า ก็คือมันจะ quest เสร็จเร็วกว่าแล้วมันคุ้มกว่าด้วย หลังจากนั้นผมก็เพิ่งสังเกตว่าผมเวลหนึ่งพันห้าสิบหกเกินมาหกเวล แล้วก็ไปสุ่มได้ผล chop ซะด้วย เดี๋ยวมันไม่ใช่ chop มันคือผล spin ผล เอ่อ spin แปลว่าหมุน ผลหมุน เออ ใช่ มันก็แปลว่าหมุนนั่นแหละ กินเข้าไปแล้วไปตีบอสกันเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าใครไปดูทวิตเตอร์ของ Blox fruit มาจะรู้เลยว่า อัปเดต ยี่สิบ เขาเปลี่ยนดาบใหม่เยอะมาก เยอะจริงๆนะ ไป เร่ง speed คลิปกันเลย อ่าเรียบร้อยไม่ drop ดาบด้วย ฮัลโหล ทำไมไม่ drop เนี่ย โอกาสมันแบบ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งในล้านอ่ะ โอกาสออกมันน้อยมาก ยังไม่เคยได้เลยเนี่ย นี่ดู ดาบผมก็ได้จากโลกหนึ่ง โลกสองไม่เคยได้เลยสักดาบนะ ซึ่ง skill แรกของผล spin ก็เป็นการหมุน skill สองก็หมุน ก็มันผลหมุนน่ะ ฮัลโหล อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวอธิบายให้ง่ายขึ้นดีกว่านะ skill แรกนะเหรอ ก็เป็นการหมุน หมุนมือ ส่วน skill สองเป็นการหมุนตัว หมุนตัวนี่ nice นี่เข้าใจง่ายกว่าผลระเบิดอีกนะ ก็หมุนนะมันหมุนหมุนจริงๆนะ มาลอง skill สามกันเลยดีกว่า skill สามก็เป็นการ เป็นการทำอะไรล่ะไม่ยอมใช้สักที เป็นการหมุนตัวไปแล้วก็ปล่อยระเบิดออกมาเหมือนเราถือระเบิดอยู่แล้วเราหมุนแล้วเราก็โยนออกไปอะซึ่งระเบิดนี้ไม่ใช่ระเบิดธรรมดานะมันระเบิดติดตามเลยโคตรโกง หมุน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  ก็บอกเลย damage ของผลนี้ โคตรเบา ยกเว้น skill สุดท้ายก็นิดนึงอะพอใช้ได้อยู่ อืม นิดนึงจริง แล้วหลังจากนั้นเกมเมอร์โรบอทเขาก็แจกโค้ดอีกแล้วอ่ะโฮโห มาตอนนี้เราก็เวล หนึ่งพันเก้าสิบแปด แต่มันไม่เห็นเลขหนึ่งก็เราก็เวลเก้าสิบแปด สิ่งที่ทุกคนเห็นคือการทำเพียง quest เดียว และผมต้องทำซ้ำแบบนี้เป็นสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบรอบ แน่นอนว่ามันนานแน่นอน สมผล เพราะตอนนี้ผมเวลหนึ่งร้อยหนึ่งพัน โอ้ยทำไมไม่เห็นเลขหลักพันเนี่ยมันแบบขึ้นมาหนึ่งร้อยโอ้โห จริงมาคือหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ ไม่งั้นหนึ่งร้อยจะมาอยู่โลกสองได้ไง พูดอะไรแปลกๆมา กินเลย ต่อไปก็คือผลไฟ ลอง skill หน่อยดีกว่า Fire Bullet ก็ยิงกระสุนไฟตามชื่อเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็มาฟาร์มเกาะน้ำครึ่งร้อนครึ่งเย็น แต่มันเป็นครึ่งเย็น ก็คือฟาร์มเกาะเย็น ต้องอธิบายไง ฟาร์มเกาะครึ่งเย็น เออประมาณนั้นแหละ ซึ่งมอนตัวนี้ดูไกลๆก็รู้ว่าตัวประกอบแน่นอนนะ แต่ว่า โอ้โห โคตรอึด อ้า วิ่ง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  ฮึบ ยิงนัด ปัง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 โอ้โห ไม่โดนด้วยอ้าอุ๊ วาร์ปได้ โอ้ my god ซึ่งภาพที่ทุกคนได้เห็นคือผมในอดีตที่พยายามจะลงดัน กับน้องที่ยังเวลไม่ตัน <laughs> มาถึงก็ตามภาพเลยครับ หลังจากเสียผลที่ดีที่สุดในเกมเป็นหนึ่งผลแล้ว เราก็มาลงทุนเอาผลบาเรียไปแลกกับผลยาง เพราะบาเรียผมเคยใช้แล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดทุกอย่างยกเว้น dislike นะ